อ่ะสวัสดีครับ วันนี้คุณก็ยังรับชมคุณปูนออนทัวร์นะครับวันนี้เราไม่ได้อยู่เซิร์ฟเรานะ เราอยู่กับเซิร์ฟคุณคุณอะไรวะ ลืมเลย
เค้ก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 นี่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 
คุณเช็ค
C A K ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ใช่ป่ะศูนย์ศูนย์หรือ O O ศูนย์ศูนย์
เออ
หรือ O จะได้ P O O N นะเขา K E D อ่าอยู่เกม Terraria ไปลง
อันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟเราเนี่ย
นรก เออ ไม่ใช่เซิร์ฟเรา เซิร์ฟเค้กไปเร็วเร็วเร็วเฮ้ย ยืนนิ่งทำไมอ่ะ เฮ้ย ไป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 
ไอ้เอ้ย อีกสามนาทีเองเออไม่เป็นไรหรอก
ไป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 โอ้ลงมานี่
ลงมาแล้ว
นี่ โอ๊ยสลาม
เอง
ลงมา เค้กลงไปขึ้นไปทำอะไรมันวะ
เก้า
ฝนตกนี่มันแหลกจังแหลกจริงๆนะ
เอ้ย เตรียมตุ๊กตามายัง เตรียมตุ๊กตามายัง
ข้างล่างนี้
มีแล้ว
ข้างล่างนี้
ไอ้ตุ๊กตาอีกอันนึงอยู่ข้างล่าง
มีแล้วเหรอ เออไปมามา
โอ้ยไม่น่าปรับแฟลชเลย
เอาเร็ว ตากล้องนำ ตากล้องนำ ตากล้องนำ
อ่ะตะตั้งตามแล้ว
โอเค ไม่ต้องนำแล้วตากล้อง
กองทองใครอ่ะ
เฮลนะ ดีกว่าเออ
อุ้ยแร่สีม่วงทำไมมันเป็นแร่สีม่วง
อืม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 
ใส่เปิดแฟลชหน่อย ร้อนมั่งดิ
โอ้โห ตัวอะไรวะ
อุ้ยผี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  อุ้ย
ครับส่วนใครที่อยากเล่นนะเดี๋ยวจะให้
เจออีกแล้วไอ้ตัวนี้
เดี๋ยวส่วนใครที่อยากเล่นนะครับ
แหลกจัด
อืมเราจะให้ ไอ พี ไว้ทางล่างนะ
โอ้โหโหโหนอน
อุ้ย
อุ้ยเอาอีกแล้ว
ลงก่อนแล้ว ไม่สนละ ลงก่อนละ
อ้าวเหรอ
ลงมาอย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องสู้มอนลงมา
แล้วเจอเอ๊ะ
เดี๋ยวตาย
เออตายตาย
แล้วเจอดาบผีด้วยล่ะดาบสีทองที่ใช้อยู่อ่ะ
อ๋อ เอ้ยมีดาบผีทอง
โหด
ดาบนี่เหรอ
แต่แต่มันก็มีโอกาสดาบ
เนี่ยถึงแล้วถึงแล้ว
ดาบคุก
ถึงแล้วถึงแล้ว ปุ้นลงมาเร็วๆ จะได้เห็นตรงในนี้
ดาบดาบของเรา
เลย ลงมาถึงแล้ว
แล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ลงมาแล้ว
มานี่ดิ เออ นี่ ตอนแรกเริ่มจากครึ่งนี้ แล้วก็ตัดไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้
ฟิวชั่น
เดี๋ยว เตรียมอะไรให้พร้อมกัน
เตรียมแล้ว
รอเลือดเจเนเรตก่อนแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง
เอากินเลือดไปดิเอาไป
กินแล้ว
เอา
รออยู่เนี่ย แป๊บหนึ่ง
ไม่ทันแล้วให้ไปแล้วเอาให้ไปเถอะ
ฮะ
เขามีอยู่ตั้งสองร้อยห้ากระปุก
เผื่อใครที่อยากจะเล่นนะโอ้เดี๋ยวผมจะให้
อืม
ไอ พี ไว้ข้างล่าง
จริงๆก็ถ่ายไปนั่นแหละ เทปหนึ่ง แต่ว่า
มันเสือกดันไปลบอีก
<laughs> ยายฮามาชิทีหายหมดเลย
เอ้ยย้ายแฟบ
เออในนี้เลยเปลี่ยนตัวอัดใช่ไหม
ไม่ใช้ตัวอัดเดิม
ไปเลือดเต็มลังเลือดเต็มแล้วไปปูน ใครจะหยอดใครจะหยอดตุ๊กตา
เขาเขาเขาเฮ้ยทางผิด
โอมีโอมี
อ้าวอ้าวเขามีสองตัว
เปิดประตูทิ้งเปิดประตูทิ้งไว้เลยอ่ะไป
แต่มีอยู่ตัวเดียว
จะมีตัวเดียว
หยอดตัวเดียวพอเอ้ยขึ้นลงมาดิ
ลงมา
อุ้ยแหลกแหลกแหลก อุ้ย
ไม่แหลกละ
อุ้ยแหลกจัด มหาแหลกเลย
โอ้ยเฮ้ยลืมกินยากินลืมกินยากันละวะขึ้นไปก่อน
โอ้ จริงๆเลยเกดเนี่ย
ลืมกินยากันละวะมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนลืมกินยากันละวาเลือดลดเยอะมาก
อันลาเว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ <laughs> มามากินยากันละวาก่อน
ก็ไม่ได้กิน
กินยากันละวาก่อนเคสมียากันละวา
เออ
อ่ะเอาไป เอาเปล่า
no
เอาเปล่า
เอา
ยากันละวาเอาเปล่าเอามานี่ดิ
เอา
อ่ะเอาไปเอาไปเอาไปสองกระปุกเลย
เอ้ยเอามามั่งดิ
โอเคกินกินเดี๋ยวได้เจเนเรตเลือดก่อนแป๊บ
เอามาเอามามั่ง
ใคร
หนึ่ง
เอามามั่ง
ใคร
เลือดไม่เต็ม
เอาของใคร
เอามามั่ง
เอ้าเขาให้ปูนไปตั้งเยอะแล้วไม่ใช่หรอ
ยังให้มาสามขวด
นั่นแหละเอาไปเลยเขาหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
กินไปเลยกินไปเลย
เฮ้ย
กินไปเลยปูนอ่ะ
กินแล้ว เออกินแล้ว
โอเคไป ไป
เขาขอโยนนะทีแรกเขา
ตุ๊กตาอยู่ที่ใคร เออเคสเดี๋ยวเพิ่งลง ขึ้นมาก่อน
กระสุนไม่ค่อยมีแล้ว
ทำอะไรอ่ะ ไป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 
อุ้ย
เดี๋ยว
โดนลาวา
โอ
เร็วโยนเลยโยน้เลยโยนเลย
ย เขาโยนเอง เค้กโยนเหรอ
เออ เขาสู้ไม่ค่อยได้นะเนี่ยเมาส์
เอาเค้กโยนก็ได้ เดี๋ยวเขาให้เขาโยน
เร็วเดี๋ยวตายเร็ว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 
เขาโยนเลยนะเอ้ยเค้กโยนแล้ว
ใครโยนแน่
ไอ้เค้กโยนแล้วไอ้เค้กโยนแล้ว
ให้ตากล้องไอโยน
ฮะ
เฮ้ยมาแล้ว
เอาเฮ้ยไม่ทันแล้ว
เอาเฮ้ยเผื่อไปใช้ดาบอีก
เอาเอาหายไปไหนอะ
อินอยู่ไหนอ่ะ
เอาหายไปไหนแล้วอะ
อ๋ออยู่นี่
โอ้ยเกดอย่าทำมากสู้ไปเถอะ
อ๋ออยู่นี่เหรอ
โอ้ยแหลกแหลก
ไม่แหลกแล้วไม่แหลกแล้วยิงอย่างเดียวตอนนี้
โอ๊ะ
เดี๋ยวถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
อุ้ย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 
เอ้าทำไมเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็ถอยหลังไว้เรื่อยๆเดี๋ยวมันมามันก็ถอยหลังไว้เรื่อย
ก็มันเหมือน
บักแน่เลย
เหมือนมอมมี่ในเอ็กช็อตอะ
เซิร์ฟไม่ดี
เออ
เหมือนมอมมี่เอ็กช็อตอะจำได้ไหม
เลือดลดวะเลือดลดวะลดวะเลือดอะ
ตายเพราะกระสุนเราเนี่ยแหละ
เอ้ยเอ้ยมันมาแล้ว
มันบักมันบัก ไอ้ปูนไปอยู่ข้างล่างทำไมอะ
เฮ้ยรอด้วย เฮ้ย อ้าว
เฮ้ย ถอยไปอยู่เรื่อยแน่
มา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 
เออ
เฮ้ยอ่ะ
มามา
ตายแล้ว
อ่ะเฮ้ย
ปูนหายไปไหนวะ
เฮ้ยของอยู่ไหนอะของอยู่ไหนโอ้
ตัวอะไรอะ
ไหนอ่ะ
ยมันยังเหลืออยู่
อ๋ออยู่นี่
มันยังเหลือยังเหลือลูกตามันอยู่อะ
ไปแล้วเหรอ หมดนี่นี่ปูมาถ่ายตรงนี้ปูมาถ่ายตรงนี้เร็วของอยู่นี่ขึ้นมา
ไหน
ไปทำอะไรลงลาวา
นี่ อยู่ข้างหลังเกต
ทำไมทุกคนอยู่นิ่ง
อยู่เกตอยู่
ฮัลโหล
เอ้ยก็ทำดิ
ทำอะไร
ก็เขาอยู่เนี่ย
อ๋อเห็นละ
นี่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 ของอยู่นี่มาถ่ายตรงนี้
โอเค
ปูน่ะขึ้นมาดีตากล้องอ่ะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไม่ต้องไม่ต้องสนใจตัว
ไหนไม่เห็น
ไม่ต้องสนใจตัวแหลกไม่ต้องสนใจตัวแหลก
ฮะ
มันตัวแหลก
อะไรนะ
มันแหลก
ปูนไปไหนอ่ะ
โอ้ยไอ้โง่เอ้ย
ไปไหนอ่ะไปทำอะไรในในลาวา
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วปีกเห็นปีก
ลงไปทำอะไรยาเขาจะหมดแล้วเนี่ย ไปทำอะไรตรงนั้นวะ
ขึ้นมาดิโหโง่อีก เนี่ย
ฮะ
ขึ้นมาตรงของด
ยากะ
ิ
ยากะละวาหมด
โง่อีก อืม อีตัว
อุ้ยโอ้ยแหลกแหลก
ปูนทำอะไรตรงนั้น
ก็ไม่ได้แล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไปทำอะไรในนั้น ไปทำอะไรในนั้น
ไกด์เกิดใช่ไหม
ไปทำอะไรในนั้นอะ
เฮ้ยไกด์เกิดใช่ไหมไกด์เกิดก็ต้องทำอีกฮะ
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
ไกด์เกิดต้องสู้อีก
อะไรนะ อะไรนะ
เกตคอมแหลกไง
เขาไม่ได้แหลกเขาอยู่กับที่เนี่ยกระโดดแล้วเนี่ยทำไม
ก็ไงก็เกดเห็นเขาแหลกใช่ไหมล่ะเขาไม่ได้แหลกเลย
เขาเห็นปูนอยู่ในลาวา
ไม่ก็มัน ถอยหลังอะ
เนี่ย
เออ
เกดเอ้ยเคสเห็นเขาเป็นยังไงเคสเห็นเขาเป็นยังไง
ไปไปไป พร้อมกับว่า
เค้ก
ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เค้ก
เขาเห็นปูนอยู่ในลาวา
ในเนี้ย
แล้วเค้ก
ในเนี้ย
เช็คลงไป ลงไปทำไมในลาวาน่ะลงไปยิงปูนน่ะแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ย เนี่ยบินแล้วก็เนี่ย เฮ้ยวาร์ปขึ้นบ้านวาร์ปขึ้นบ้านวาร์ปวาร์ปขึ้นบ้าน
ไม่ต้องสนใจตัวนั้นโถ
เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เห็น
ไอ้ไก่โอ้โห
ปูนวาร์ปขึ้นมาข้างล่าง
กว้าขึ้นมาแล้ว
เอ้ยวาร์ปขึ้นมาข้างบนมาจบมาจบคลิปข้างบน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจโอ้โหไอ้โง่เอ้ย
ไม่ต้องสนใจอะไร
เมื่อกี้เห็น
ไม่ต้องเห็น
กี้ เมื่อกี้เห็นไอ้เดมอนเธอตุ๊กตาไก
เขาก็เห็น
จบคลิปเลยจบคลิปเลยกดกดเลยจด